แย่แล้วเขารู้ได้ยังไงเนี่ย เธอรู้ไหมงานแต่งของเราถูกยกเลิกไปก็ว่าเธอ กลับไปกับฉันที่คฤหาสน์ซะ ไม่กลับฉันยังไม่อยากแต่ง ไม่ฉันยังไม่อยากแต่ง เอล่ะฉันไม่อยากใช้กำลังนะ ไม่อยากใช้กำลังก็ใช้สมองสิเฮ้ย งานมันอุตส่าห์เพียบพร้อมอยู่แล้วแล้วเธอจะหนีออกมาทำไมฮะก็ชุดที่เธอให้ใส่ฉันไม่ชอบนี่สิ่งที่ฉันหาให้เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดนะ ไม่ มันไม่ดี อยู่นิ่งๆนะอย่าเรื่องมากใครจะไม่อยากใส่ก็เอาชุดเจ้าสาวเนี่ยใส่อย่างกับชุดคอสเพลย์เป็นลุงตู่เนี่ย
คุณผู้หญิงผมมาแล้ว
อย่ามายุ่งกับเจ้าสาวของฉัน ข่าวฉันขอร้องนะช่วยฉันออกไปที ฉันบอกแล้วไงชุดที่ฉันเลือกให้อะมันดีแล้ว ไม่ มันไม่ดี ที่เธออยากโดนเฆี่ยนเหมือนที่เทซี่โดนกับกาลาเทียหรือไงฮะเป็นแค่คำขู่ไม่น่ากลัวเท่าลุงตู่หรอก ยังไง เธอเนี่ยมันดื้อด้านจริงๆ ลงอยู่ไหนเนี่ย ลงอยู่โคตรใกล้เลย อย่าคิดว่าจะหนีฉันได้ ไม่ ฉันไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกแล้วขอร้องล่ะอย่านะ อย่าเพิ่งมานะเอ๋ ไม่ไหวแล้ว กลับไปที่คฤหาสน์นะที่หลังนายอย่าหนีออกมาอีกรู้ไหมมันเสียเวลาคนอื่นเขาไม่ฉันจะหนีออกมาอีกให้ได้ถ้าหนีออกมาอีกครั้งที่สองเราเจอดีกันแน่ ตอนนี้ฉันคิดดีแล้วเหรอเนี่ยที่หนีออกมาเนี่ย
นี่อะไรที่เราไม่ชอบนะแล้วก็แค่หนีออกมาแค่นั้นเอง
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาเจอฉันรอบที่สองอ่ะเขาจับฉันไปทำอะไรแน่ๆเลยนะ
นั่นก็อีกเรื่องแล้วนะ <coughs> อีไต
แกเห็นเวร่าของฉันไหม
โอ้ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
โอ้สวยแล้วเขารู้จนได้ว่าเราอยู่เนี่ยตายโดนปูยี่ปูยำแน่ๆเลย บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะไปปูยี่ปูยำมัน เขาจะปูยี่ปูยำฉันจริงๆด้วยปล่อยให้ฉันไปช่วยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะแหมใจดีสู้เสือเหรอฮะถึงแม้ว่าฉันจะใจดีสู้เสือแต่ฉันก็ไม่ชอบกินมะเขือนะโอเคนั่นคำคมโอเค เพื่ออะไรเวลาจะทำหน่อยเพื่ออะไรฉีดน้ำหอมมาฉีดไปเลยช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนี่ไงโถ่ยกะเวลาผิด
โอ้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 ไม่ไม่ไม่ทำไมต้องเป็นฉัน
ไม่นะฟิโอน่า ไม่นะจะตายแน่เลย
เว ร่า
ไม่อยากโดนปุยปุยยำอ่ะ เอาละเวลาจำที่ฉันพูดได้ไหมถ้าเราเจอกันครั้งที่สองอย่าไม่เตะกูนะไซ เอาละฉันจะปูยี่ปูยำแล้วนะเวร่าเห็นกระจกนี่ไหม ขั้นแรกเราต้องกรีดเสื้อ เธอทำอะไรเนี่ยเสื้อขาดหมดแล้วนะ แม่พอดีมือเลยแฮะ อย่าสิมันเจ็บ เอาละเอาละบิวอารมณ์ได้ดีเอาละนะ อย่าไม่เตะกูนะไซ